CHR นะครับ ไล่ท่อมาแล้ว แต่เขาบอกว่า วิ่งไม่ออกนะฮะ เจ้าของทำจากเชียงใหม่มานะครับ แต่ว่าทีนี้ ไม่ใช่ว่าท่อเก่าไม่ดีนะครับ แต่ว่าหลักการใช้รถไม่เหมือนกัน เพราะว่าหม้อสูตรเนี้ยเหมาะที่สำหรับให้พลังรอบสูงในรอบกลางและรอบสูงนะครับ ขับดี แต่ต้นน่ะจะต้องสูญเสียไป เพราะว่าระบบท่อไอเสียเนี่ยมันโฟขึ้น แต่ทีนี้ การใช้งานไม่เหมือนกันนะสิบคนก็ใช้สิบอย่าง การใช้รถไม่เหมือนกัน จะบอกว่าทุกคนขับเร็วเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คันนี้รถเป็นรถครอบครัว ซึ่งมีเด็กเล็กนั่งนะฮะ แล้วก็มีแฟน ต้องการพลังในรอบต้นมากกว่านะครับ วิธีแก้คืออะไรหนึ่งเลยไล่ระบบท่อชุดนี้ใหม่นะฮะ เออวิธีสองนะครับ ผมจึงเออแล้วรถคันนี้เขาบอกเหม็นกลิ่นท่อไอเสียด้วยก็เลยแนะนำนะฮะใส่ Sport Cat เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ torque มาเยอะขึ้น ต้นมาดีขึ้นแล้วก็กรองกลิ่นไอเสียเข้าไปนะครับ จึงติดตั้ง catalytic เข้าไปนะฮะแค่นี้เราจึงเป็นวิธีการเรียก torque รอบต้นมาให้โดยแบบง่ายๆ แล้วก็ใช้เงินน้อยนะครับ สนใจนะครับ เรื่องปัญหาท่อไอเสียนะฮะ ต้องการใช้รถแบบไหนไว้แข่งไว้ซิ่ง street use ขับใช้งานเสียงขนาดไหนมาอาร์ทท่อซิ่งได้ครับ เราจะได้แนะนำให้ถูกว่ารถแบบนี้ควรใช้ท่อแบบไหนนะฮะ ไม่มันไม่มีท่อใบเดียวที่แบบสามารถตอบโจทย์ได้ทุกคนในโลกนี้ เพราะการใช้รถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ขับช้าขับเร็ว นั่งเยอะนั่งน้อย modify แข่งขันอะไรก็แล้ว แต่เราต้องมาคุยกันจะได้จบทั้งหมดนะฮะในเรื่องท่อไอเสียว่า แบบไหนที่มันเหมาะกับตัวคุณ และรถของคุณจะได้จ่ายเงินครั้งเดียวจบครับ สนใจมาอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกครับ